น้ำหนักลด สิบ กิโลนะครับ เพียงแค่ปรับการกินโปรตีนแบบนี้นะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจนะว่าลดน้ำหนักแล้วต้องกินโปรตีนยังไง โปรตีนได้แก่อาหารจำพวกอะไรบ้าง เลือกยังไง น้ำหนักเท่านี้ต้องกินประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ ลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิต คิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ คราวนี้ก็ตามธรรมเนียมนะครับนะ ก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนท่านนี้นะครับ ติดตามช่อง YouTube หมอหนึ่งมานะครับ ใช้เวลาประมาณ สี่ เดือนเนาะ ลดไปได้ สิบ กิโลนะครับนะ จาก หกสิบ กว่าเหลือ ห้าสิบ กว่าเนี่ย ถามว่าถ้าเป็นคนทั่วไปปกติ สิบ โลนี่ใช้เวลาเป็นปีเลยนะ แต่ถ้าคุณมีวิธีที่ถูกต้องนะครับ ที่หมอหนึ่งกำลังจะบอกวันนี้เนี่ย ลด สิบ โลใช้เวลาไม่นานนะครับ ใช้เวลาสั้นๆ สุขภาพจะกลับมาดีเลย เพราะนั้นชมให้จบนะครับเนาะ เพราะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับคนนี้ด้วย ส่วนใครที่เพิ่งมาติดตามหมอหนึ่งอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้เนาะนะครับนะ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวมาดูกันเนาะ พอดีว่ามีอีกท่านหนึ่งที่หมอหนึ่งเข้าไปดูในคอมเมนต์เนี่ยในช่องอ่ะเขาบอกว่าเขาอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเวย์โปรตีนเนี่ยมันกินได้ไหมอันตรายหรือเปล่า แล้วกินปริมาณแบบนี้เนี่ยสามครั้งตื่นนอนหลังออกกำลังกายก่อนนอนเลยกินแบบนี้ได้ไหมอันตรายไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้แสดงว่าหลายๆคนยังไม่เข้าใจเรื่องการกินโปรตีนเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับเนาะอ่ะคราวนี้มาดูก่อนโปรตีนคืออะไรนะครับสำคัญมากๆเลยนะ คนไทยเนี่ยลดน้ำหนักไม่ได้เพราะว่าเป็นประเทศที่มีอาหารจำพวกแป้งค่อนข้างเยอะ แต่โปรตีนราคาค่อนข้างสูง ถ้าเลือกไม่เป็น ใช้คำว่าถ้าเลือกไม่เป็น แต่ถ้าเลือกเป็นนะ โปรตีนเนี่ยที่ราคาไม่แพงก็มีนะครับนะ ที่สามารถกินได้ทุกวันก็มี เพราะฉะนั้นให้เข้าใจก่อนว่าโปรตีนเป็นสารอาหารหนึ่งในสามอย่างที่ให้พลังงานกับร่างกายได้สารอาหารที่ให้พลังงานมีอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งคือโปรตีน อันที่สองคือคาร์โบไฮเดรต หรือที่หลายๆคนเรียกสั้นๆว่าแป้งนะครับ แล้วก็อันที่สามคือไขมัน สามตัวนี้ให้พลังงานเหมือนกันก็จริง แต่ถ้าใครติดตามหมอหนึ่งมาจะรู้ว่าหมอหนึ่งไม่เคยนับแคลอรี่ เพราะฉะนั้นหมอหนึ่งจะไม่ได้เอาสามตัวนี้มาคำนวณเป็นพลังงานนะ แต่ให้รู้เฉยๆว่ามันให้พลังงานได้ ทำไมหมอหนึ่งไม่เอามาคำนวณเป็นพลังงานนะครับ ไม่นับแคลอรี่เพราะอะไร เพราะว่าเจ้าโปรตีนมันพิเศษกว่าเพื่อนนิดนึง สารอาหารสามอย่างนี้เนี่ยมันมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไปด้วยนอกจากให้พลังงาน ซึ่งโปรตีนก็มีหน้าที่ที่คาร์โบไฮเดรตกับไขมันทำไม่ได้ ซึ่งมันก็คือการเอาไปซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกาย เอาไปสร้างกล้ามเนื้อ เอาไปดูแลเกี่ยวกับระบบของภูมิคุ้มกัน เพราะฉะนั้นโปรตีนเลยสำคัญ โอเคไหมนะครับเนาะ เพราะตัวอื่นมันทำแทนโปรตีนไม่ได้ คราวนี้โปรตีนเนี่ยได้แก่อาหารจำพวกอะไรบ้าง ใครที่ไม่เคยรู้เลยนะ อันแรกเลยนะครับ อ่า คือพวกเนื้อสัตว์ นะ เนื้อสัตว์ มีอะไรอีก นม อ่า หลายคนบอกนม มีอะไรอีก ไข่ คราวนี้พอพูดสามตัวนี้ปั๊บยังไม่หมดนะ แต่ต้องอธิบายให้ฟังก่อน หมอหนึ่งต้องอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังก่อนว่า จริงๆแล้วเนี่ยไข่เนี่ยเป็นตัวที่หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดมากที่สุด แม้กระทั่งหมอหรือบุคลากรทางการแพทย์หลายคนก็ยังเข้าใจผิดว่ากินไข่แล้วคอเลสเตอรอลสูง มีงานวิจัยรายงานหลายอันออกมาแล้วนะครับว่าจริงๆไข่หรือไข่แดงไม่ได้ทำให้คอเลสเตอรอลสูง คอเลสเตอรอลสูงเนี่ยมันมีสาเหตุที่มันสูง บางคนสูงจากอาหารได้ไหม ได้จริง เพราะว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากอาหารที่เรากินมีผลต่อคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดนะครับ ส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ร่างกายมันสร้างได้ ตับเราอะสร้างคอเลสเตอรอลเองได้ บางคนมีความเครียดคอเลสเตอรอลก็ถูกสร้าง บางคนวิตามินดีไม่ไม่ไม่สูง วิตามินดีต่ำ คอเลสเตอรอลก็ถูกสร้าง เพราะมันเป็นสารตั้งต้นในการเอาไปสร้างวิตามินดี บางคนเนี่ยเริ่มเข้าวัยทองฮอร์โมนเพศตกคอเลสเตอรอลก็ถูกสร้าง เพราะอะไรเพราะว่าฮอร์โมนเพศต้องอาศัยคอเลสเตอรอลเป็นสารตั้งต้นในการเอาไปสร้าง พอจะเห็นภาพไหมนะครับนะหรือบางคนเนี่ยเครียดเยอะๆคอเลสเตอรอลสูงอีกเหมือนกัน เพราะอะไรเพราะว่าการที่เราเครียดจะมีฮอร์โมนมาต่อต้านความเครียดฮอร์โมนที่ต่อต้านความเครียดนั้นอาศัยคอเลสเตอรอลเหมือนกันเพราะนั้นไข่เนี่ยเป็นแค่เสี้ยวเล็กๆมากๆการกินไข่แดงมีประโยชน์กว่าการไม่กินเยอะนะครับเพราะนั้นกินได้นะคราวนี้นอกจากเนื้อสัตว์นมไข่มีอะไรอีกถ้าสังเกตพวกเนื้อสัตว์นมไข่เนี่ยมันเป็นโปรตีนที่มาจากสัตว์ถูกไหมมันจะมีพวกโปรตีนที่มาจากพืชด้วยเช่นพวกถั่วมีอะไรอีกธัญพืชนะมีอะไรอีกอีกอันนึงที่ดีมากๆเลยนะแต่หลายคนไม่เคยรู้จักก็คือเทมเป้อ่าเทมเป้แล้วก็มีอะไรอีกมีเต้าหู้อ่าเต้าหู้คราวนี้ถ้าเราแยกว่าเป็นโปรตีนที่มาจากพืชกับโปรตีนที่มาจากสัตว์เนี่ยถามว่าอันไหนมันดีกว่ากันครับคุณหมออ่าเราพูดถึงชนิดก่อนนะต้องบอกว่ามันดีทั้งคู่แต่มันมีความแตกต่างกันอยู่คนที่จะลดน้ำหนักนะถ้าไม่ได้มีความเชื่อเกี่ยวกับการทานมังสวิรัติโดยที่เป็นความเชื่อว่าไม่อยากกินเนื้อสัตว์นะแต่อยากได้สารอาหารที่ครบถ้วนถ้าถามหมอหนึ่งควรกินทั้งสองอย่างเนื้อสัตว์นมไข่เนี่ยมันสามารถเอามาใช้สร้างกล้ามเนื้อได้ดีกว่าด้วยความที่มันมีสารอาหารหลายตัวที่โปรตีนจากพืชไม่มีโอเคไหมนะและโปรตีนจากสัตว์ก็มีคอเลสเตอรอลด้วยถามว่าคอเลสเตอรอลอันตรายใช่ไหมถ้ามีในปริมาณที่ไม่เหมาะสมแต่ถามว่าไม่มีเลยได้ไหมไม่ได้นะครับนะมีงานวิจัยหลายอันมากๆที่บอกว่าบางคนที่คอเลสเตอรอลต่ำเนี่ยเส้นเลือดในสมองแตกนะเนาะโอเคไหมมันควรจะมีไม่งั้นร่างกายเราจะไม่สร้างขึ้นมาส่วนโปรตีนที่มาจากพืชมีข้อดีไหมมีครับนะโปรตีนที่มาจากพืชสังเกตพวกถั่วธัญพืชเต้าหู้เทมเป้พวกเนี้ยเป็นโปรตีนที่มีใยอาหารอยู่ในนั้นด้วยนะถ้ามีใยอาหารอยู่ในนั้นด้วยคุณก็จะอิ่มนานขึ้นและใยอาหารพวกนี้เป็นอาหารชั้นดีเลยนะครับของพวกโปรไบโอติกที่อยู่ในลำไส้เคยได้ยินคำว่าโปรไบโอติกใช่ไหมโปรไบโอติกคือจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ส่วนอีกคำหนึ่งเนี่ยที่คล้ายๆกันคือคำว่าพรีไบโอติกอันนั้นแปลว่าใยอาหารซึ่งมนุษย์เราเนี่ยไม่มีน้ำย่อยในการย่อยพวกใยอาหารพวกนี้เพราะนั้นเวลาเรากินผักมันก็เลยออกมาเป็นอุจจาระเราไม่สามารถย่อยได้จะมีแต่พวกสัตว์เคี้ยวเอื้องที่ย่อยได้คราวนี้ถามว่าพอมนุษย์ย่อยไม่ได้แล้วอะไรมันย่อยแทนก็คือพวกจุลินทรีย์ในลำไส้นั่นแหละเพราะนั้นพอโปรไบโอติกย่อยพวกใยอาหารปั๊บก็จะได้สารดีๆออกมาให้ร่างกายเราเอาไปใช้ก็จะดีต่อการลดน้ำหนักด้วยเพราะนั้นถ้าถามหมอหนึ่งคนที่จะลดน้ำหนักคุณควรจะต้องทานโปรตีนให้เพียงพอโปรตีนได้แก่อะไรบ้างถ้าเป็นจากสัตว์ก็คือเนื้อสัตว์นมไข่ถ้ามาจากพืชก็พวกถั่วธัญพืชเต้าหู้แล้วก็แล้วก็เทมเป้ส่วนตัวเทมเป้เนี่ยมันจะพิเศษกว่าตัวอื่นนิดนึงในตระกูลของพืชด้วยความที่คนที่กินมังสวิรัติหรือกิน plant based ไม่กินเนื้อสัตว์เลยจะมีข้อเสียตรงที่ว่าพวกกลุ่มที่มาจากสัตว์เนี่ยจะมีวิตามินตัวหนึ่งที่ในพืชไม่มีคือวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งถ้าขาดวิตามิน บี สิบสอง ไปเนี่ยจะทำให้เป็นโลหิตจางโอเคไหมนะครับแต่เทมเป้เนี่ยถ้าใครกินมังสวิรัติหรือกิน plant based เนี่ยควรจะต้องกินเทมเป้นะเพราะเทมเป้เกิดจากการเอาถั่วไปหมักพอเอาถั่วไปหมักแสดงว่ามีจุลินทรีย์ในการเปลี่ยนรูปสารอาหารถูกไหมนะครับนะอย่างในสัตว์เนี่ยมันก็มีจุลินทรีย์ในลำไส้เพื่อเปลี่ยนใยอาหารแล้วก็ให้ วิตามิน บี สิบสอง ออกมา เจ้าเทมเป้เนี่ยมันก็เกิดการหมักเหมือนกัน เพราะนั้นมันจะมีวิตามิน บี สิบสอง อยู่ในนั้นด้วย ก็จะทำให้ไม่ขาดวิตามิน บี สิบสอง โอเคป่ะนะครับเนาะ คราวนี้ในส่วนของเรื่องปริมาณ ไอ้เรื่องปริมาณการทานเนี่ย ถ้าเป็นคนทั่วไปนะครับ คนทั่วไปที่ไม่ได้มีโรคประจำตัว ควรจะต้องทานโปรตีนให้ได้ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม เช่น หมอหนึ่งบอกว่าหมอหนึ่งน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโล ก็ต้องกินโปรตีนประมาณ เจ็ดสิบ กรัมเจ็ดสิบ กรัมนี่เทียบเท่าอะไรบ้าง ก็อาจจะเนื้อสัตว์ประมาณ สามขีดครึ่งอ่านะครับ คือเรื่องการนับโปรตีนเนี่ยถ้าอธิบายอธิบายกันเป็นชั่วโมงเลยนะนะครับ ใครที่อยู่ในกลุ่มเรียนลดน้ำหนัก วี ไอ พี ของหมอหนึ่งเนี่ยไปทบทวนบทที่สามนะ โอเคไหม แล้วก็ท้ายบทที่สามเนี่ยใครที่ไม่ได้เข้าไปติดตามในกลุ่มนานแล้วเนี่ยหมอหนึ่งมีอัปเดตเกี่ยวกับพวกโปรตีนจากพืชไว้ด้วยนะนะครับ แล้วก็คำถามที่พบบ่อยเข้าไปดูได้ในท้ายบทที่สามเนาะ ส่วนใครที่เพิ่งมาติดตามหมอหนึ่งในช่อง YouTube ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเรียนลดน้ำหนักกับหมอหนึ่งเนี่ยลองเอาเทคนิคเรื่องเบื้องต้นตรงนี้ไปใช้ก่อนได้นะ คือคนไทยปกติเนี่ยกินโปรตีนไม่เพียงพอหรอก เพราะเรามักจะกินข้าวแล้วค่อยตักโปรตีนเข้าปาก สังเกตสมมติมีกะเพรามาหนึ่งจาน เราตักข้าวเข้าปากแล้วเราก็ค่อยเอาเอากลับมาผสมนิดนึงแล้วก็ตักกินถูกไหม แล้วเราก็ถูกปลูกฝังมาว่ากินข้าวเยอะๆแล้วเราถึงจะอิ่ม แต่จริงๆมันไม่ใช่นะ คาร์โบไฮเดรตเป็นอะไรที่กินยังไงก็ไม่อิ่ม โดยเฉพาะพวกคาร์โบไฮเดรตสีขาว คาร์โบไฮเดรตสีขาวคือข้าวขาวขนมปังขาว พวกนี้มันย่อยเร็ว ใยอาหารก็ไม่มี ไม่เหมือนพวกข้าวกล้อง ไม่เหมือนขนมปังโฮลวีตไม่เหมือนพวกผักหัวต่างๆ พวกฟักทองเผือกมันพวกนะ พวกนี้มันจะมีใยอาหารมันจะย่อยช้านะครับ เพราะฉะนั้นง่ายที่สุดถ้าเพิ่งเริ่มต้นลดน้ำหนักและยังไม่มีความรู้อะไรในการเริ่มนับโปรตีนเลยนะ ให้กินโปรตีนให้อิ่มก่อน เช่นถ้ากินข้าวกะเพราสั่งกะเพราหมูพิเศษ เสร็จปั๊บกินกับก่อนแล้วค่อยตักข้าวทีหลัง แบบนี้จะทำให้คุณจะเริ่มกะได้ถูกว่าอ๋อแป้งปริมาณปริมาณเนี้ยมันเยอะเกินไปนะเพราะหมอหนึ่งเคยบอกแล้วว่าคุณจะลดน้ำหนักได้คุณต้องเข้าใจระบบพลังงานถูกไหมระบบพลังงานมีสองระบบคือใช้น้ำตาลกับแป้งกับใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักแต่คนทั่วไปมักจะเข้าใจผิดว่าฉันอ้วนเพราะฉันกินของมันของทอดฉันอ้วนเพราะฉันไม่ได้ออกกำลังกายจริงๆไม่ใช่คุณอ้วนเพราะคุณกินน้ำตาลกับแป้งอะมากเกินไปจนมันใช้ไม่หมดมันก็เลยเอาไปเปลี่ยนรูปไปเก็บเป็นไขมันเพราะฉะนั้นถ้าอยากลดต้นเริ่มต้นลดน้ำหนักคุณเลยจำเป็นจะต้องตัดพวกน้ำตาลจากเครื่องดื่มทิ้งไปก่อนถูกไหมแล้วก็ลดแป้งลงการจะลดแป้งลงแล้วไม่หิวได้นะทำไมคนเมื่อกี้บอกว่าไม่หิวทำไมนักเรียนคนนี้บอกว่าทำตามที่หมอหนึ่งบอกแล้วไม่หิวเลยไม่ยากเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขากินโปรตีนได้อิ่มไงไม่รู้อะไรเลยนะโปรตีนไม่เป็นกินโปรตีนก่อนกินแป้งทีหลังเห็นภาพไหมกินโปรตีนกินผักก่อนกินแป้งทีหลังนะครับเนาะส่วนอีกคำถามนึงที่มีคนนึงถามมาก็คือพวกโปรตีนที่มาจากเวย์กินได้ไหม อ่าเราต้องรู้จักก่อนนะว่าคำว่าเวย์เนี่ยมันไม่เหมือนกับคำว่าโปรตีนผงนะ คำว่าโปรตีนผงเนี่ยมันเป็นคำรวมๆแต่เวย์เป็นหนึ่งในโปรตีนผงพูดแล้วงงจังค่ะคุณหมอมันหมายความว่าอะไรโปรตีนผงเนี่ยนะมันมีอยู่สองรูปมีทั้งมาจากสัตว์และก็มาจากพืชอ่าถ้ามาจากพืชหลายๆคนคงได้ยินว่ามันเป็นโปรตีนถั่วถูกไหมแต่ถ้าเป็นโปรตีนจากสัตว์เราจะเรียกมันว่าเวย์ เพราะเวย์เป็นส่วนผสมหนึ่งที่อยู่ในน้ำนมวัว คนก็เหมือนกันนะครับ จะมีส่วนที่เรียกว่าเวย์กับเคซีน ซึ่งเป็นโปรตีนที่อยู่ในนั้น ดังนั้นถ้าพูดว่าเวย์ปั๊บแสดงว่ามันต้องทำมาจากน้ำนมของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม พูดง่ายๆก็คือน้ำนมวัวนั่นแหละนะครับ แต่โปรตีนพืชที่เป็นผงพวกนี้ก็จะทำมาจากถั่ว ถ้าเป็นพวกโปรตีนที่มาจากสัตว์หรือเวย์ถ้าอยากจะเลือกทานจริงๆนะ ให้ดูโปรตีนที่เขียนว่า isolated whey คำว่า isolate แปลว่าแยก มันจะมีหลายอย่างนะ มี concentrate whey นะ isolate whey มี hydro whey นะครับนะ พวกนี้เนี่ยอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่ concentrate ถ้าถามหมอหนึ่งก็ isolate ราคาไม่ค่อยแพง ถ้าเทียบกับอีกตัวหนึ่ง เทียบกับตัว hydrolyzed ตัว hydrolyzed จะแพงกว่านะ isolate เนี่ยราคาโอเคนะครับ แล้วก็ไม่มีแป้งกับไขมันอยู่ในนั้น เพราะ isolate แปลว่าแยก เพราะนั้นเวย์ที่เป็น isolate หมายความว่าเขาแยกเอาแป้งเอาน้ำตาลเอาไขมันออกไปแล้ว แล้วเหลือแต่โปรตีน โอเคเปล่า ช่วงลดน้ำหนักเราไม่อยากได้แป้งเยอะถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกิน isolate แต่พวกคนที่เขาอยากได้กล้ามเยอะๆ แล้วกินเวย์เขาอาจจะไปกินพวก concentrate ก็ได้ เพราะมีแป้งอยู่ในนั้นด้วย อยากให้กล้ามฟูๆ มันต้องกินแป้งด้วย แต่ช่วงนี้เราอยากลดไขมันเราต้องเอาต้องแป้งน้อยๆนะ ในพวกโปรตีนพืชก็จะมีเขียนว่า isolate เหมือนกันนะ เพราะว่าจริงๆแล้วในถั่วมันก็มีแป้งนะอ่าคนลดน้ำหนักไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอยากกินถั่วเห็นเทรนเนอร์บอกให้กินถั่วเป็นกำๆแล้วก็กินจริงๆมันมีแป้งในนั้นด้วยนะ โอเคป่ะกินเยอะไม่ได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นถามว่ากินได้ไหมกินได้ครับแต่อีกข้อหนึ่งที่ต้องรู้คือมีคนเมื่อกี้คนเมื่อกี้ถามว่ากินวันละสามเวลาหลังอาหารได้ไหมไม่แนะนำเลยนะ ไม่แนะนำเพราะร่างกายของคนเราเนี่ยควรจะกินอาหารจากธรรมชาติ อาหารจากธรรมชาติจะมีวิตามินเกลือแร่ต่อให้มันไม่ได้ให้พลังงานแต่มันทำให้เราสุขภาพดี ไม่เหมือนกับพวกเวย์โปรตีนที่ผ่านกระบวนการมาแล้ว สารอาหารต่างๆบางอย่างมันก็จะถูกตัดทอนออกไปจากกระบวนการที่ผ่านมา ดังนั้นถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเราต้องกินโปรตีนประมาณเจ็ดสิบกรัม หมอหนึ่งเกินครึ่งเกินสามสิบห้ากรัม หมอหนึ่งก็จะกินจากอาหารทั่วไป พูดง่ายๆถ้าสมมุติว่าไม่รู้จะทำยังไง นับโปรตีนไม่เป็น เบื้องต้นโปรตีนผงแค่หนึ่งส่วนพอต่อวัน ใครที่กินเวย์ก็กินหนึ่งสกู๊ปไปก่อน แล้วค่อยๆไปฝึกนับ แต่อย่างน้อยเราต้องอิ่มจากอาหารธรรมชาติก่อน ไม่งั้นสุขภาพจะไม่ดี เพราะฉะนั้นใครหลายๆคนที่เคยกินโปรตีนผงก็จะรู้ว่าถ้าเอามากินแทนมื้ออาหารเลย เช่น กินเช้ากับเย็นแล้วกลางวันกินอาหารปกติ น้ำหนักมันอาจจะลงได้แป๊บหนึ่งนะ เสร็จปั๊บเดี๋ยวน้ำหนักมันก็นิ่ง แล้วพอคุณกลับไปกินอาหารทั่วไป แล้วคุณไม่เคยคุ้นชินกับการกินโปรตีนธรรมชาติ แล้วคุณก็กินแป้งเยอะด้วย แป๊บเดียวน้ำหนักคุณก็เด้งกลับไปละ คอร์สอาหารเสริมที่คุณซื้อมาเป็นหลักหมื่นๆบาท คุณก็เลยมานั่งเสียดายทีหลังไง เพราะอะไร เพราะคุณไม่มีความรู้ในการกินอาหารทั่วไป หมอหนึ่งไม่ได้แอนตี้พวกการกินโปรตีนผงเลยนะ เพราะโปรตีนผงหมอหนึ่งก็กิน เราไม่มีทางกินโปรตีนจากอาหารธรรมชาติแล้วได้เยอะขนาดที่เราอยากเอาไปสร้างกล้ามเนื้อได้หรอกถูกไหม แต่ถ้าเลือกได้หนึ่งมื้อเสริมอีกสองมื้ออาหารหลักแบบนี้ดีกว่า โอเคเปล่านะครับเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้น่าจะพอเข้าใจมากขึ้นแล้วนะ ถ้าเพิ่งมาฟังหมอหนึ่งไม่รู้อะไรเลย ให้รู้ก่อนว่าโปรตีนสำคัญมาก เพราะมันเอามาสร้างกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อเปรียบเสมือนระบบเผาผลาญของร่างกาย กล้ามเนื้อเยอะเผาผลาญดี กล้ามเนื้อน้อยเผาผลาญไม่ดีโยโย่ง่าย โปรตีนได้แก่อะไรบ้าง เนื้อสัตว์นมไข่ พวกนี้เป็นโปรตีนจากสัตว์สร้างกล้ามเนื้อได้ดี ส่วนพวกโปรตีนจากพืชดีไหมดีในแง่ที่ใยอาหารเขาเยอะดีต่อสุขภาพเหมือนกัน ได้แก่พวกถั่วธัญพืชเต้าหู้ เทมเป้ก็ดี เพราะว่าหมักมาเทมเป้ก็จะได้วิตามิน บี สิบสอง เยอะ คนที่กินมังสวิรัติควรกินเทมเป้ ส่วนคนที่ไม่ได้มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการไม่กินเนื้อสัตว์ก็ควรกินโปรตีนทั้งสองอย่าง ในส่วนของเวย์นะครับ เราสามารถทานได้ไหมทานได้ เวย์มีสองแบบนะ เรียกว่าโปรตีนผงแล้วกัน โปรตีนผงมีสองแบบคือทำจากสัตว์กับทำจากพืช ทำจากสัตว์เรียกเวย์ ทำจากพืชก็คือโปรตีนถั่ว ให้เลือกแบบที่มีเขียนคำว่า isolate เพราะแปลว่าเขาแยกแป้งกับน้ำตาลออกไปให้แล้วบางส่วน โอเคไหมนะครับ ส่วนโปรตีนถ้านับโปรตีนยังไม่เป็น ไม่เป็นไร ให้เริ่มต้นจากการกินโปรตีนก่อน กินแป้งทีหลัง กินโปรตีนกับผักก่อน กินแป้งทีหลัง คุณจะกินแป้งได้น้อยลง เพราะคุณจะอิ่ม คุณไม่มีทางอิ่มจากการกินแป้ง แต่จะอิ่มจากการกินโปรตีนเป็นหลัก โอเคไหม ส่วนคำถามที่หลายๆคนกังวลก็คือกินโปรตีนเยอะจะเป็นโรคไตไหมครับคุณหมอ ถ้าคุณกินแค่อิ่มนะ ไม่มีทางที่จะเป็นโรคไต ถ้าเดิมคุณไม่ได้เป็นโรคไตอยู่แล้ว ถามว่ากินแค่อิ่มรู้ได้ยังไงว่ามันไม่เป็นโรคไต ร่างกายมนุษย์ฉลาดนะครับ พออิ่มแล้วเวลาคุณกินบุฟเฟ่ต์คุณอยากยัดต่อมันยัดได้ไหม มันยัดไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าร่างกายคุณรู้แล้วว่าถ้ามันมากไปกว่านี้มันจะเสียสุขภาพ มันจะยัดต่อไม่ได้ แต่ถ้าเป็นพวกโปรตีนผงพวกนี้อันตรายนิดนึง เพราะมันไม่ใช่อาหารธรรมชาติ มันเป็นอาหารสังเคราะห์นะครับ ถ้าคุณกินเนี่ยคุณสามารถเอามาชงน้ำแล้วก็กินเข้าไปได้เรื่อยๆแบบเนี้ย ถ้าโปรตีนคุณมันเกินมากๆ โดยที่มันไม่มีทางอิ่มหรอกถูกไหม มันเป็นอาหารสังเคราะห์อะใยอาหารอะไรก็ไม่ค่อยมีเป็นโปรตีนล้วนๆ มันจะโหลดไตคุณ อันนั้นต้องระวังนะ ค่าไตอาจจะสูงได้ แต่ถ้าเป็นอาหารทั่วไปธรรมชาติเป็นหลักไม่มีทางเลย ถ้าคุณไม่ได้เป็นโรคไตอยู่เดิม คุณกินโปรตีนอิ่มได้เลย ยกเว้นว่าใครที่มีปัญหาโรคไตเช่นค่าไตขึ้น หรือมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะ อันนี้ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ เพราะคุณจะไม่สามารถกินโปรตีนได้เหมือนคนปกตินะ โอเคไหมเนาะหวังว่าคอนเทนต์วันนี้จะมีประโยชน์นะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามมาเนาะ ส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักในกลุ่ม วี ไอ พี ถามมาหลายคลิปมากๆ แล้วว่าเข้ากลุ่มยังไง บางคนเพิ่งมาติดตามคลิปที่แล้วแล้วอยากเข้ากลุ่มแบบเพื่อนๆด้วยนะ เนี่ยเพื่อนที่เขาเพิ่งเข้ากลุ่มไปเป็นไงแต่ละคนนะครับ คนนี้อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ลดน้ำหนักจาก หนึ่งร้อยสิบ เหลือ หกสิบแปด อ่ะ หนึ่งร้อยสิบ นะ ถ้าวิธีที่คนหนักเป็นร้อยน่ะเขาผอมได้อ่ะเขาออกกำลังกายหนักหรอ ไม่หนัก แต่เขาปรับตามเนี่ยพีระมิดความผอมไง ปรับสารอาหารก่อน สัปดาห์แรกน้ำหนักก็เริ่มลดแล้ว หุยมีกำลังใจ มีกำลังใจปั๊บอยากทำต่อ ถูกไหม โปรตีนกินยังไงครับคุณหมอ หุยกินแบบนี้แล้วอิ่มจังเลย หุยรู้สึกดี ทำไมวิธีนี้ง่ายจัง ค่อยไปฝึกไปเรื่อยๆ แล้วแป้งลดยังไง โอเคไหม ก็ค่อยๆปรับไปทีละนิดทีละนิดแบบนี้นะ เนี่ยลดจาก หนึ่งร้อยสิบ เหลือ หกสิบแปด แล้วนะ ใช้เวลาหนึ่งปี ทุกวันนี้ก็ยังไง ก็ยังผอมอยู่เลยนะครับ ส่วนอีกคนนึงคนนี้เนี่ยติดปัญหาว่าลดน้ำหนักมาบางทีบางคนฟังหมอหนึ่งมาแล้วนะ แต่ว่าลดน้ำหนักไปได้เองแล้วด้วย ไปติดปัญหาอยู่ step ที่สี่ คือปัญหาน้ำหนักนิ่ง แล้วแก้ผิดวิธีแก้เท่าไหร่ก็ไม่ลงนะ คนนี้ก็เลยสมัครมาเรียนกับผมในกลุ่ม วี ไอ พี คุณน้ำเนี่ยเรียนไปถึงบทที่ห้า ในกลุ่มเรียน วี ไอ พี จะมีบทเรียนทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด บทหลักนะ ยี่สิบเอ็ด บทนี้ทำไมผมต้องซอยให้เยอะๆแบบนี้ด้วย บอกเลยว่าปัญหาของคนลดน้ำหนักส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เริ่มต้นลงมือทำเพราะ ไม่รู้จะทำอะไรก่อน คุณหมอคะฟังคุณหมอเสร็จปั๊บพีระมิดมีห้าขั้นตอนค่ะ บางคนก็ไปทำออกกำลังกายก่อน บางคนก็ไปทำ ไอ เอฟ ก่อน สุดท้ายมันมั่ว เพราะฉะนั้นเอางี้แล้วกันนะครับ แก้ปัญหาให้หมอหนึ่งซอยมาให้เลยว่าในแต่ละวันคุณต้องทำอะไรบ้าง วันที่หนึ่งปรับแบบนี้นะครับ เตรียมตัวแบบนี้นะ วันที่สองปรับเรื่องเครื่องดื่มแบบนี้นะ วันที่สามปรับโปรตีนแบบนี้นะ กินอิ่มแล้วลดแป้งแบบนี้นะ พอออกไปหาซื้ออาหารเองอ่านฉลากแบบนี้นะ เห็นภาพไหมค่อยๆไปทีละนิด แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ เพราะอะไร เพราะพอปรับไปเสร็จปั๊บร่างกายเกิดปัญหาบทถัดไปคอยช่วยแก้ละเนี่ยอย่างคุณน้ำเนี่ยติดอยู่ปัญหาเรื่องน้ำหนักนิ่ง เรียนไปถึงบทที่ห้า แล้วก็เป็นไงครับ ห้าวันที่ทำมาเสื้อผ้าหลวมแล้วดีใจมาก เสื้อผ้าหลวมน้ำหนักค้างมาแสนนานก็เป็นไง ก็ลดได้แล้ว จากที่น้ำหนักค้างมานานมาก โอเคป่ะนะครับเนาะ เพราะนั้นในกลุ่มเรียนก็จะมีให้คุณครบเลยว่าปัญหาอะไรที่เป็นเรื่องของการลดน้ำหนักนะหมอหนึ่งมีสอนจนครบนะครับ ลดน้ำหนักสามเดือน ผลเลือดปกติไม่ต้องใช้ยาแล้ว โดยเฉพาะคนที่เป็นความดันเป็นเบาหวานแล้วเพิ่งมาเป็นไม่นานมากนะหมอหนึ่งบอกเลยว่าใช้เวลาไม่นานกลับไปสุขภาพดีด้วย โดยเฉพาะบางคนที่ไขมันพอกตับอ่ะนะอย่าปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นนานๆ ไขมันพอกตับเป็นนานๆเนี่ยไม่ดีนะตับจะอักเสบนะครับ อย่างคนนี้เนี่ยไขมันสะสมในเลือดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสามไตรกลีเซอไรด์เหลือร้อยเดียวใช้เวลาแค่สามเดือนเอง ไปเจาะเลือดปั๊บหมอที่ตรวจอีกทีตกใจทำไมผอมลงทำไมสุขภาพดีขึ้นขนาดนี้ และคนเราเนี่ยเวลาที่คุณผอมลง เอช ดี แอล หรือไอ้ที่เรียกว่าไขมันดี เดี๋ยวมันสูงเองตามธรรมชาติ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอ้วนนะ ต่อให้กินอาหารเสริมหรือกินอะไรนะ ยังไงก็ไม่เพิ่มหรอกนะครับ เมื่อคุณผอมลงเดี๋ยว เอช ดี แอล มันจะสูงเองตามธรรมชาติเนาะ ซึ่งในกลุ่มเนี่ยบอกแล้วในแต่ละบทก็จะมีเทคนิคที่หมอหนึ่งไม่เคยเอามาพูดที่ไหนนะครับ เพราะคุณจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการเรียนนิดนึงนะ แต่ถ้าคุณฟังคลิปที่อยู่ใน YouTube หรือว่าอยู่ใน Facebook TikTok แบบเนี้ยได้อะคุณเรียนกับหมอหนึ่งได้แน่นอนนะครับ เพราะสังเกตว่าผมไม่ได้มีศัพท์อะไรทางการแพทย์ถูกไหม ในแต่ละบทก็จะมีความรู้สอดแทรกให้เอาไปปรับใช้ได้ทันที แล้วก็มีกำลังใจแทรกให้อยู่อย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆ แต่ในกลุ่มเรียนเนี่ยมันจะเป็นเทคนิคเฉพาะของหมอหนึ่งเองที่หมอหนึ่งเรียงไว้ให้แล้ว อย่างอันเนี้ยก็เป็นวิธีการนับโปรตีนนะครับว่าน้ำหนักเท่านี้ควรกินโปรตีนเท่าไหร่ โรคประจำตัวแบบนี้ต้องปรับโปรตีนยังไงบ้าง โดยที่อาหารที่คุณกินเนี่ยไม่จำเป็นต้องกินอาหารเสริม ไม่จำเป็นต้องซื้ออาหารคลีน คุณสามารถใช้อาหารที่อยู่ในชีวิตประจำวัน อาหารตามร้านอาหารตามสั่งอาหารตามที่ทำงานของคุณ สามารถใช้อาหารเหล่านั้นได้ แต่คุณจะเข้าใจว่า อ๋อ โปรตีนเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเต้าหู้เลือกแบบนี้นี่เอง ใช้น้ำหนักแบบนี้ มื้อนี้ฉันควรกินขนาดปริมาณเท่านี้นี่เอง และคำถามยอดฮิตคือ หมอหนึ่งมีเมนูให้ไหมคะ ผมไม่มีเมนูให้นะครับ แล้วผมจะไม่ให้เด็ดขาดเลย เพราะว่าอะไร เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่หมอหนึ่งให้เมนูคุณไป คุณเอาไปกินตาม โดยที่คุณอาจจะไม่ชอบเมนูที่หมอหนึ่งมอบให้ก็ได้นะ แล้วคุณก็ไม่ แล้วคุณก็ผอมลง เสร็จปั๊บ วันดีคืนดี หมอหนึ่งไม่ได้อยู่ช่วยคุณแล้ว เสร็จปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับ อ้าว แล้วใครจะจัดอาหารให้ ฉันก็กลับไปอ้วนเหมือนเดิมสิ ถูกไหม แต่สิ่งที่ผมจะทำให้ในคอร์สจะไม่ใช่แบบนั้น สิ่งที่ผมจะทำคือผมจะสอนให้คุณจัดอาหารให้ตัวเองเป็น เพื่อที่จะได้มีชีวิตที่มีความสุขกับการลดน้ำหนักไปตลอดชีวิต คุณจะได้กินในสิ่งที่คุณชอบ โอเคไหม แต่ละคนชอบกินไม่เหมือนกันนี่ถูกไหมนะครับเพราะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าใจเรื่องสารอาหารผมจะสอนคุณเลยว่ามื้อเช้าถ้าคุณชอบกินแบบนี้คุณนับโปรตีนยังไงคุณก็นึกเลยเฮ้ยวันนี้เช้าอยากกินไก่อ๋อหมอหนึ่งสอนว่าน้ำหนักเท่านี้มื้อเช้ากินไก่ปริมาณประมาณเท่านี้ที่เหลือคุณไปคิดเมนูได้เลยคุณจะอยากกินกะเพราไก่คุณอยากจะกินไก่กระเทียมคุณอยากจะกินต้มไก่แล้วแต่คุณเลยเมื่อคุณเข้าใจวัตถุดิบคุณไม่จำเป็นต้องพึ่งสูตรตารางเมนูอาหารอะไรที่เขาแชร์กันตามเน็ตอีกต่อไปเพราะมันไม่ได้ผลหรอกวิธีที่ได้ผลคือคุณต้องจัดอาหารเป็นนะครับเนาะแล้วก็นี่คนนี้นะครับบอกว่าดูโพสต์ที่หมอหนึ่งแชร์มีตัวเองอยู่ใต้โพสต์ด้วยตอนนั้นเข้าคอร์สไปสามเดือนนะครับลดไปสิบเอ็ดโลถามว่าแล้วโยโย่ไหมผ่านไปครบหนึ่งปีอีกไม่กี่วันจะครบหนึ่งปีแล้วลดไปรวมสิบเก้าโลแสดงว่ายิ่งลดเป็นไงผอมลงเรื่อยๆหนึ่งปีแล้วยังไม่อ้วนเลยเพราะอะไรเพราะคุณทำตามพีระมิดความผอมที่หมอหนึ่งสอนนะครับเนาะคิดว่าพอใจแล้วกับน้ำหนักตอนนี้มีหลุดกินขนมนิดหน่อยออกกำลังกายวันละนิดๆหน่อยๆนะครับก็ยังผอมก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการลดน้ำหนักแล้วก็ขอบคุณหมอหนึ่งมากๆที่เป็น Healthy Hero ให้แข็งแรงแล้วก็กลับมาสวยอีกครั้งนะครับเนาะอ่ะ นอกจากนั้นนอกจากที่หมอหนึ่งสอนเกี่ยวเรื่องสารอาหารเรื่องแป้งโปรตีนไขมันใยอาหารเครื่องดื่มต่างๆการอ่านฉลากสำคัญมากนะอาหารเนี่ยส่วนใหญ่นะอุตสาหกรรมอาหารมักจะชอบติดว่าอาหารนี้ดีต่อสุขภาพคนก็มักจะเข้าใจว่าดีต่อการลดน้ำหนักจริงๆเนี่ยป้ายสุขภาพไม่ได้ดีต่อการลดน้ำหนักเสมอไปคุณต้องอ่านฉลากโภชนาการให้เป็นหมอหนึ่งมีตัวอย่างให้เกือบร้อยอันเลยนั่งเรียนเลยเอาให้ตาเปียกตาแฉะเลยแต่มันใช้ได้ตลอดชีวิตโดยเฉพาะการที่คุณถ้าต้องไปซื้ออาหารให้ลูกต้องไปซื้ออาหารให้คนในครอบครัวให้พ่อให้แม่นะครับมันจะมีประโยชน์กับคุณมากๆเพราะอะไรคุณเลือกถูกสุขภาพในคนในครอบครัวคุณก็ดีนะครับเนาะนะแล้วก็เรื่องของการทำ ไอ เอฟ step ที่สองถูกไหมไม่ต้องกังวลนะผมว่าหนึ่งมีตัวอย่างเพราะหมอหนึ่งมีนักเรียนมากกว่า สองหมื่น คนมีครบทุกสาขาอาชีพทำงานไม่เป็นเวลาสุดๆเช่นอะไรหมอพยาบาลที่เขาเข้าเวรเป็นกะแปดชั่วโมงเนี่ยก็มีคนที่ทำงานกลางคืนสลับกลางวันนอนก็มีทำงานประจำทั่วไปเลยนะครับก็มีใช้ชีวิตปกติเลยก็มีเพราะฉะนั้นหมอหนึ่งจะมีตัวอย่างให้เยอะเลยนะครับให้คุณเอาไปลองดูว่าคุณใช้ชีวิตประมาณไหนแล้วก็ลองปรับตามแต่ไม่ต้องกังวลว่าตัวเองจะปรับไม่ได้ถ้าสมมติไม่มั่นใจส่งท้ายบทแต่ละบทเนี่ยหมอหนึ่งจะมีโพสต์ให้ถามคำถามเรียนจบบทไหนแล้วไม่มั่นใจว่าตัวเองเข้าใจไหมหรืออยากให้หมอหนึ่งช่วยจัดอะไรให้พิมพ์คำถามมาผมจะเข้าไปตอบคำถามคุณด้วยตัวเอง จนกว่าคุณจะได้น้ำหนักที่พอใจนะครับเนาะเนี่ยอันนี้อีกคนหนึ่งนะคนนี้ติดปัญหาเรื่องของน้ำหนักนิ่งเหมือนกันหลังจากทำ refeed ตามที่หมอหนึ่งแนะนำสัดส่วนลดน้ำหนักลดจากที่น้ำหนักเคยนิ่งมาสักพักขอบคุณหมอหนึ่งมากค่ะผมจะมีเทคนิคของผมที่เรียกว่าการทำ refeed นะครับ refeed ของคนอื่นไม่รู้เป็นยังไงแต่ refeed ของผมเนี่ยทำแล้วผอมลงทุกคนถ้าคุณทำถูกวิธีอ่าแต่บางคนเนี่ยต้องดูก่อนนะว่าน้ำหนักนิ่งเกิดจากสาเหตุอะไรนะพอดีคนเนี่ยเขาน้ำหนักนิ่งจากการที่ลดน้ำหนักมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะแล้วระบบเผาผลาญมันเริ่มลดลงนะครับผมก็สอนวิธีการกระตุ้นระบบเผาผลาญไปให้หลายคนถามว่าอายุเยอะลดได้ไหมคะคุณหมอคนนี้อายุหกสิบปีแล้วอ่ะยังลดได้เลยนะครับลดไปทั้งหมดสิบหกกิโลผลเลือดดีทุกตัวแถมหุ่นสวยขึ้นสามารถนำเสื้อสมัยตัวเดิมที่ใส่มาได้มาใส่ได้แข็งแรงสุขภาพดีมากเวลาคนเราอายุเยอะขึ้นเราก็คาดหวังแค่ว่าอะไรเราขอสุขภาพดีมีชีวิตอยู่โดยที่ไม่ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยๆถูกไหมสูตรนี้สุดๆไปเลยสมกับคำว่าลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายจริงๆมีความสุขดีกับวัยหกสิบปี นะครับนะอย่างคนนี้เพิ่งเข้ากลุ่มเรียนไปเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับถ้าคุณทำถูกวิธีจริงๆแป๊บเดียวแล้วลงละสองโลเห็นไหมน้ำหนักหน้าท้องเป็นไงหน้าท้องยุบลงมากรู้สึกสบายตัวไม่อึดอัดไม่ทานจุกจิกแล้วเพราะว่ากินโปรตีนถูกหลักนะครับรู้สึกสุขภาพดีขึ้นโดยที่ไม่รู้สึกว่าตัวเองถูกบังคับให้ทำที่ผ่านมาคุณต้องบังคับตัวเองให้ทำมากๆเพราะอะไรเพราะมันผิดวิธีพอผิดวิธีมันก็เหมือนต้องฝืนแต่ถ้าคุณทำถูกวิธีร่างกายคุณจะไม่ต่อต้านคุณเลยนะโอเคไหมนะครับเนาะคุณหมออธิบายเข้าใจง่ายไม่เยินเยอะทำให้ไม่น่าเบื่อเวลาเรียนนะครับแล้วก็ใครที่เข้ากลุ่มตอนนี้สามารถอัปเกรดเป็นกลุ่มคอร์สเรียนลดน้ำหนักตลอดชีพได้ด้วยนะคุณสามารถเข้าเรียนตอนไหนก็ได้นะครับตอนที่คุณสะดวกนะแล้วก็เรียนจากที่ไหนบนโลกนี้ก็ได้เพราะหมอหนึ่งมีนักเรียนที่เป็นคนไทยอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับเนาะสามารถนำข้อแนะนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ไม่โหดจนเกินไปนะครับดีที่สุดในจุดที่เลือกได้เป็นอย่างนี้จริงๆอ่านะครับส่วนอีกคนหนึ่งคนนี้เป็นคนที่ผมประทับใจมากผมมักจะเอามาพูดบ่อยๆเลยนะเพราะท่านเนี้ยเขาสมัครลงเรียนคอร์สไปเมื่อประมาณพฤษภาคมที่ผ่านมาลดจากห้าสิบหกเหลือสี่สิบแปดเพราะนั้นสูตรผมไม่ใช่ว่าคนน้ำหนักเยอะลดได้อย่างเดียวนะคนน้ำหนักไม่เยอะก็ลดได้นะพอใจและดีใจมากนะครับแต่ที่สำคัญคืออะไรเขาเอาไปสอนให้คุณพ่ออายุแปดสิบหกปีน้ำหนักท่านลดลงเหลือ หกสิบเจ็ดจากเจ็ดสิบสามคุณพ่อมีความสุขมากไปออกกำลังกายกับเพื่อนๆมีแต่คนทักว่าผอมหุ่นดีพุงหายไปเยอะหน้าตาสดใสเลยเพราะนั้นใครที่ตัวเองเป็นหัวหน้าครอบครัวสุขภาพของคุณเนี่ยสำคัญกับคนในครอบครัวของคุณเสมอคุณต้องสุขภาพดีก่อนพอคุณสุขภาพดีคุณจะได้สองเด้งคืออะไรลูกของคุณก็จะสุขภาพดีไปด้วยเพราะเขาเห็นว่าพ่อกับแม่เขาสุขภาพดีคุณพ่อคุณแม่ของคุณที่เคยคิดว่าการดูแลตัวเองตอนอายุที่เยอะแล้วเนี่ยเป็นเรื่องยากเขาก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจะทำได้แบบนี้แหละเห็นภาพเนาะนะครับนะก็อยากแชร์ประสบการณ์และขอบคุณหมอหนึ่งกับคอร์สเรียนดีๆค่ะอ่าเห็นนะนะครับหลายคนเนี่ยน่าจะเคยใช้เงินกับการลดน้ำหนักมาเยอะนะไม่ว่าจะเป็นยาลดน้ำหนักเอยอาหารเสริมลดน้ำหนักเอยคอร์สโปรตีนเขย่าเอยบางคนเนี่ยสมัครฟิตเนสเทรนเนอร์แต่ลดไปหนึ่งเดือนแล้วไม่ลงเพราะไม่เข้าใจเรื่องสารอาหารบางคนอาจจะเคยเรียนคอร์สลดน้ำหนักกับที่อื่นมาหมอหนึ่งไม่รู้นะหมอหนึ่งคิดว่าคุณน่าจะเคยใช้เงินเกี่ยวกับการลดน้ำหนักมาเยอะแหละแต่คำว่าลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มาง่ายๆนะครับมันเกิดจากการที่ผมช่วยนักเรียนมาเยอะมากๆแล้วและนักเรียนทุกคนเขาเห็นตรงกันว่ามันคือการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตจริงๆถ้าคุณฟังแล้วคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณมีความหวังในการลดน้ำหนักอย่าปล่อยให้จบคลิปนี้ไปแล้วก็รู้สึกว่าเออหมอหนึ่งพูดดีจังเลยแต่พรุ่งนี้คุณใช้ชีวิตเหมือนเดิมอ่ะการที่ผมพูดมาประมาณสามสิบกว่านาทีมันจะไม่มีประโยชน์เลยนะเพราะอะไรเพราะผมทำให้คุณลงมือทำไม่ได้นะครับเพราะนั้นอยากให้ความเหนื่อยของผมมีประโยชน์พรุ่งนี้คุณไปลงมือทำไม่ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มเรียนลดน้ำหนักของผมหรือไม่อยู่ก็ตามนะแต่ขอให้เอาความรู้ของผมแม้สักอย่างหนึ่งก็ได้เอาไปลงมือทำนะครับแต่สำหรับใครที่อยากลุยไปด้วยกันกับผมและเพื่อนๆในกลุ่มเรียนนะครับก็การสมัครเข้ากลุ่มเรียนจะมีค่าธรรมเนียมนะครับนะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทแต่ถ้าคุณฟังมาถึงคลิปนี้ปลายคลิปนี้นะคุณจะได้ส่วนลดพิเศษนะครับสามารถสมัครได้นะครับในราคาเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับหลายคนนะ สามพันเก้าร้อย แต่ก่อนนะซื้อเวย์โปรตีนสองกระปุกก็หมดแล้วไม่ผอมด้วยเพราะอะไรไม่มีความรู้ในการกินสิ่งที่คุณขาดจริงๆไม่ใช่วินัยนะไม่ใช่อุปกรณ์อะไรที่มันเลิศเลอ perfect นะแต่มันคือความรู้ต่างหากเพราะฉะนั้น สามพันเก้าร้อย บาทตรงนี้เป็นการลงทุนกับความรู้ที่คุ้มค่ากับการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตของคุณมากๆแน่นอนนะครับเนาะซึ่งอย่างที่บอกนะเราเรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดเข้าเรียนตอนไหนก็ได้และใครที่สมัครตอนนี้จะได้สิทธิ์อัปเกรดเป็นคอร์สตลอดชีพเวลาหมอหนึ่งอัปเดตอะไรใหม่ๆในกลุ่มเรียนคุณก็จะได้เรียนไปด้วยแบบฟรีเลยนะครับเนาะแล้วก็สามารถปรึกษาหมอหนึ่งได้นะครับที่ท้ายบททุกบทเลยเนาะหมอหนึ่งก็จะช่วยจนกว่าคุณจะได้น้ำหนักที่คุณพอใจนะครับนะแล้วก็สุขภาพดีด้วยแล้วก็ใครที่เข้าไปตอนนี้มันจะมีบทเรียนเสริมด้วยนะเป็นบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องของผลเลือดนะครับนอกจากที่คุณจะผอมแล้วหมอหนึ่งอยากให้คุณสุขภาพดีด้วยคุณก็สามารถเอาผลเลือดนะครับมาปรึกษาหมอหนึ่งได้หลังจากที่ลดน้ำหนักไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นนี้นะเมื่อไหร่ก็ตามที่โปรโมชั่นนี้หมดหมอหนึ่งจะลบนะครับคลิปออกจากทุกช่องทางนะนะครับแล้วก็จะกลับไปเป็นโปรโมชั่นที่ไม่ใช่โปรโมชั่นนี้แล้วนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คลิปตรงนี้หายไปก็ถือว่าคุณจะไม่ได้สามารถสมัครในราคานี้ได้แล้วนะก็สำหรับใครนะครับที่มีความหวังแล้วนะครับอยากจะไปลุยนะครับก็สามารถโอนค่าสมัครนะครับในราคาเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาทนะที่เลขบัญชีนี้นะครับแล้วก็ทักไปที่ ไลน์ at healthy hero นะครับก็จะมีทีมงานที่น่ารักน่ารักคอยอำนวยความสะดวกพาเข้ากลุ่มนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับกดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ